สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ในรายการจูเนียร์จัมโบ้ทีวีนะ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการลบโพสต์นะ อันนี้มันจะสลับด้านนะ เพราะว่าพี่อยากให้มันสลับด้านนะ แบบนี้ เห็นไหมสลับด้านก็สวยดีออก วิธีการลบโพสต์ง่ายๆนะ ไปที่เฟซตัวเองนะคะ อันนี้อยากจะลบโพสต์อันนี้อ่ะ ก็ไปกดที่ตรงนี้กันเลย นี่ตรงนี้ โอเค ก็มีการลบนะ ลบ ก็ลบค่ะ ก็หายเลยนะ อันนี้พี่ก็ไม่ชอบ ก็ลบไปเลยนะ เห็นไหมง่ายๆแบบนี้ก็ทำได้นะ ก็คือที่พี่มาสอนทำแบบนี้เพราะว่าเพื่อนพี่ขอมานะว่าลบโพสต์ยังไง ก็ดีมากๆเลยนะคะ ค่ะ วันนี้เราจะลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ